คอนเฟิร์มดวงชะตาชีวิตของท่านแบบละเอียดเลยนะครับเรียกได้ว่าครอบคลุมทั้งชีวิตเลยเจาะลึกกันแบบทีละหนึ่งนักกษัตริย์เลยนะครับวันนี้เราจะมาเจาะลึกครับสามนักกษัตริย์คือท่านที่เกิดในปีชวดปีฉลูและปีขาลละเอียดมากๆละเอียดสุดๆรู้ทุกมุมแบบชัดๆครอบคลุมเลยทีเดียวนะครับเพราะงั้นถ้าท่านจะไปหาหมอดูไม่ต้องหาเลยครับนี่คลิปนี้จะตอบปัญหาชีวิตของท่านโดยภาพใหญ่แล้วก็ครอบคลุมจริงๆเลยนะครับฝากกดแชร์นะครับให้กับเพื่อนๆหรือตัวท่านเองนะครับเก็บเอาไว้ดูหรือว่านะพิมพ์คอมเมนต์ว่ารับคำทำนายสาธุนะครับตรงนี้นะฮะจะทำให้ท่านสมหวังสมปรารถนาในดวงชะตาแน่นอนนะครับแล้วก็ท่านใดที่ต้องการของเสริมดวงพลิกดวงชะตานี่เลยฮะท่านรู้สึกว่าชีวิตย่ำแย่นะผมแนะนำกำไรของผมอันนี้เลยสิบสองราศีนี้นะครับผมทำอย่างดีออกแบบอย่างดีท่านใดที่มีปัญหาอุปสรรคในชีวิตลองใส่กำไรได้ดูท่านจะผ่านอุปสรรคไปได้อย่างแน่นอนเลยทีเดียวครับสำหรับท่านที่เกิดในปีชวดนะครับตามตำราเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆแล้วคนปีชวดเนี่ยเป็นคนธาตุน้ำนะครับเขาบอกว่าคนที่เกิดในปีชวดหรือปีหนูเนี่ยนะเป็นคนพูดจาเด็ดขาดภายนอกเนี่ยใครรู้จักเนี่ยจะรู้สึกว่าหยิ่งนะครับเพราะไม่ค่อยยิ้มแย้มนะครับแต่ต้องบอกว่าถ้ารู้จักจริงๆเป็นคนตลกแต่สิ่งหนึ่งที่คนปีหนูเนี่ยนะฮะหรือคนปีชวดต้องลดตาวาสอกนิดหนึ่งนะฮะคือเป็นคนที่ทำอะไรตามใจตนเองเพราะเรื่องนี้แหละครับทำให้ชีวิตหลายครั้งเนี่ยผิดพลาดนะครับและก็เสียเพื่อนเสียโอกาสดีๆเพราะตรงเนี้ยนะฮะเป็นสำคัญเลยต้องบอกเลยนะครับว่าภายนอกเนี่ยถึงแม้จะเป็นคนแข็งกระด้างนะครับพูดจาตรงผงผางแต่ก็เป็นที่ถูกอกพอใจแก่คนทั้งหลายถึงแม้ว่าคนปีชวดเนี่ยจะเป็นคนหน้าใหญ่ใจโตนะครับเป็นคนหาเงินเก่งแล้วก็ใช้เงินเก่งก็ตามแต่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับเมื่อมีอายุมากขึ้นนะครับนิสัยอย่างนี้จะค่อยคลายแล้วก็หายไปเองนะครับคนปีชวดเป็นคนขี้เบื่อครับชอบการเปลี่ยนแปลงเป็นคนรักใครก็รักจริงชอบใครก็ชอบจริงรักง่ายด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับต้องบอกว่าเป็นคนที่คบกับใครก็คบง่ายไม่ค่อยจะระแวงไม่ค่อยที่จะคิดอะไรมากกับการคบคนนะครับเพราะนั้นต้องระมัดระวังนิดหนึ่งครับเพราะถ้าคบคนชั่วหรือว่าคนพาลเนี่ยก็จะกลายเป็นคนพาลไปด้วยบางทีไปคบกับคนที่แบบอาจจะชอบเล่นการพนันหรือชอบกินชอบเที่ยวชอบดื่มอะไรเงี้ยนะฮะก็จะเป็นอย่างนั้นไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นครับคนปีชวดถ้าคบนักปราชญ์ราชบัณฑิตก็จะเป็นปราชญ์ราชบัณฑิตไปด้วยถ้าคบคนรวยนะครับก็จะเป็นคนรวยไปด้วยเพราะฉะนั้นครับท่านใดที่เกิดปีชวดพาตัวเองไปอยู่สังคมดีๆครับแล้วคุณจะประสบความสำเร็จร่ำรวยเพราะคนปีชวดนั้นคล้ายๆเหมือนเป็นสำเนาเป็นก๊อปปี้ครับเห็นอะไรก็จะเป็นตามสิ่งสิ่งนั้นอยู่สังคมไหนก็จะมีฐานะและทรัพย์สมบัติแบบคนสังคมนั้นด้วยนะครับคนที่เกิดในปีชวดนะครับจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะคิดมากและวิตกกังวลเป็นคนที่ชอบคิดวนคิดโน่นคิดนี่คิดไปคิดมาคิดไม่จบสักทีนึงนะครับเป็นคนที่เกิดที่หนึ่งไป ได้ดีนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าเจริญเติบโตนะครับยังต่างถิ่นแดนไกลเพราะฉะนั้นครับคนที่เกิดปีชวดนะครับหากได้รับการศึกษาดีนะฮะไม่ตกต่ำเลยนะครับเพราะว่าเป็นคนที่มีความสามารถฉลาดเอาตัวรอดเก่งหลบหลีกเก่งมีความก้าวหน้าทางด้านการงานและอาชีพยิ่งยิ่งกว่าใครด้วยนะครับต้องบอกว่าคนปีชวดเนี่ยนะครับลักษณะทางสังคมเขาบอกว่าเป็นคนสามารถปรับปรุงตัวเข้ากับคนได้ทุกชั้นเลยนะครับไม่ค่อยรู้สึกในทางมีปมด้อยทำงานว่องไวนะฮะเอาใจผู้บังคับบัญชาเป็นเยี่ยมเลยนะครับและมักจะมีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามหากนะฮะตัดความที่เรียกได้ว่าเหมือนกับมีทิฏฐิสูงนะครับแล้วก็เป็นคนที่ปากกล้าขี้เถียงนะฮะตรงนี้นะฮะจะดีมากๆเลยนะครับจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างชัดเจนเลยทีเดียวนะครับสำหรับท่านที่เกิดในปีขาลนะครับคนปีขาลนี่ก็เป็นปีเสือนะครับเป็นคนที่ชอบพูดจาโผงผางใจร้อนบางทีเนี่ยถ้าคนไม่รู้จักเนี่ยก็จะมองว่าเราเนี่ยนะฮะเป็นคนที่อาจจะเอะอะมะเทิงนะครับหรือเป็นคนไม่ยอมคนนะฮะบางคนไม่เข้าใจอาจจะไม่ชอบเราเอาง่ายๆนะครับต้องบอกว่าคนปีขาลเนี่ยเป็นคนที่ทำอะไรได้หลายอย่างเป็นคนที่ทำงานหรือทำอะไรเนี่ยนะครับอย่างเดียวไม่ค่อยได้นะฮะต้องทำพร้อมกันสองอย่างขึ้นไปหรืออาจจะมากกว่านั้นด้วยแล้วก็เป็นคนที่เรียกว่ามีความสามารถรอบด้านจริงๆเป็นคนที่เรียกได้ว่าภายนอกไม่ค่อยที่จะเหมือนกับแสดง power อะไรมากนักนะครับแต่ว่าคำพูดคำจาดุเด็ดเผ็ดร้อนเกลียดใครเกลียดจริงโกรธใครโกรธจริงถึงแม้ว่าจะหายโกรธแต่ก็ยังจำไม่เลิกนั่นเองนะครับคนปีขาลครับต้องบอกว่าโดยมากแล้วเนี่ยฮะมักจะเป็นคนที่มีความเจ้าชู้เล็กๆน้อยๆนะครับอาจจะไม่เจ้าชู้ทางกายแต่ก็เจ้าชู้ทางใจนะครับเป็นลักษณะนั้นนะครับคนปีขาลครับเป็นคนที่เจรจาดีมากเป็นที่ถูกอกถูกใจของผู้อื่นนะครับแต่คนปีขาลมักอาภัพคู่ครองต้องบอกว่าอาจจะรักแรกรักสองอาจจะต้องมีเกณฑ์ห่างไกลกันนะครับหรือรักแรกรักสองมักผิดหวังเป็นลักษณะนั้นนะครับคนที่เกิดในปีขาลเป็นคนที่ต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูดมากเลยเพราะว่าเราจะเสียเพราะคำพูดหลายครั้งเราเสียเพื่อนหลายครั้งเราเสียญาติพี่น้องนะครับหรือเสียผลประโยชน์เพราะการพูดชอบพูดแซวพูดเล่นหรือเพราะคำพูดของเราตรงนี้ต้องระมัดระวังด้วยนะครับต้องบอกว่าคนปีขาลเป็นคนใจสู้เป็นคนขยันเป็นคนที่เรียกได้ว่าอยากได้อะไรก็จะพยายามทำให้ถึงที่สุดเป็นคนวาสนาสูงเป็นผู้นำแต่ก็เวลาเป็นผู้นำมักจะถูกคนอื่นอิจฉาริษยาชอบถูกใส่ร้ายใส่ความนะครับข้อเสียของคนปีขาลเนี่ยฮะเป็นคนที่เก็บความลับไม่อยู่เป็นชายเนี่ยฮะหรือเป็นหญิงก็ตามนะครับที่เกิดปีขาลมักมีตำหนิไฟปานในที่ลับแล้วก็ต้องบอกว่าสารภาพทางส่วนตัวนะครับคนปีขาลเป็นคนชอบใช้ชีวิตโลดโผนนะครับเป็นคนที่ไม่กลัวต่อเรื่องภยันอันตรายอะไรมากนักง่ายๆคือเป็นคนไม่ป๊อตนะครับถ้าอะไรไม่ถูกแล้วเนี่ยถึงไหนถึงกันไม่ยอมเด็ดขาดเลยนะครับคนปีขาลครับทำราชการดีทำการค้าขายมักพอประมาณตัวเป็นคนที่ชอบสุขสนานนะครับเป็นคนไม่บ้าอำนาจไม่เหลิงอำนาจแต่ใครอย่ามาข่มนะถ้าข่มเมื่อไหร่ฉันบับใจขาดเลยทีเดียวนะครับคนปีขาลครับเป็นคนที่มีชื่อเสียงดีในอนาคตต้องมีแต่ก็ไม่คดโกงใครไม่เอาเปรียบใครนะครับเป็นคนที่หัวคิดริเริ่มสร้างสรรค์ดีมากนะครับหากทำงานที่เป็นธุรกิจติดต่อ ไม่ใช่ของตัวเองนะฮะมักจะทำได้ยอดเยี่ยมการคดโกงเนี่ยไม่เกิดขึ้นแน่นอนสำหรับคนปีขาลนะครับคนปีขาลเป็นคนหาเงินเก่งแต่ก็ใช้เงินเก่งเพราะใจปั้มชอบช่วยเหลือคนอื่นนะฮะเสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ยอมนะครับและที่สำคัญเป็นคนเจ็บแล้วไม่จำด้วยนะครับนี่คือลักษณะของคนในปีขาลครับสำหรับท่านที่เกิดในปีฉลูนะครับเขาบอกว่าปีฉลูเป็นคนธาตุดินคนที่เกิดปีฉลูเนี่ยหรือปีวัวเนี่ยนะฮะตามดวงชะตานะฮะเขาบอกว่าเป็นคนที่มีความสามารถเป็นคนที่ซื่อสัตย์นั่นหมายความว่าในบรรดาสิบสองนักกษัตริย์ทั้งหมดเนี่ยนะครับคนที่เกิดในปีฉลูเนี่ยจะเป็นคนที่ซื่อที่สุดจะเป็นคนที่ไว้ใจคนอื่นมากที่สุดจะเป็นคนที่เสียเปรียบเพราะถูกคนอื่นเนี่ยนะครับหลอกมากที่สุดและคนที่หลอกมักเป็นคนใกล้ชิดใกล้ตัวคนปีฉลูเนี่ยนะครับเป็นคนที่ไม่ว่าจะศึกษานะครับสูงไม่สูงก็แล้วแต่นะครับแต่เอาตัวรอดในชีวิตได้ดีเป็นคนทำอะไรต้องน้ำซึมบ่อทรายจึงจะประสบความสำเร็จนะครับถ้าหวังรวยเร็วเก่งกำไรอะไรรวยเร็วๆเนี่ยต้องบอกว่ามีโอกาสที่จะถูกคนอื่นหลอกลวงได้ง่ายเลยนะครับเพราะว่าคนปีฉลูเนี่ยเป็นคนที่เรียกได้ว่ามักจะมองโลกในแง่ดีถึงแม้ว่าตัวเองจะคิดว่าตัวเองเนี่ยมองโลกในแง่ร้ายก็จริงนะแต่จริงตัวเองเป็นคนมองโลกในแง่ดีครับสังเกตได้เลยครับคุณมักจะแพ้น้ำตาคุณมักจะพลาดท่าเสียทีคนอื่นคนปีฉลูเนี่ยนะครับในใจลึกๆนะเป็นคนหัวเราะเฮฮาชอบทะลึ่งตึงตังครับแต่ภายนอกเนี่ยจะดูเหมือนเป็นคนขรึมๆนะฮะเจรจาไพเราะเพราะงั้นคนปีฉลูเนี่ยจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามแต่คนปีฉลูเนี่ยนะฮะมักจะอาภัพคู่ครองคือไม่โสดก็จะต้องมีคู่แต่ถึงมีคู่เนี่ยก็จะไม่ค่อยมีความสุขในการครองเรือนคือนั่นหมายความว่าคนปีฉลูเนี่ยนะครับโดยมากก็จะมีโอกาสโสดหรือถ้ามีคู่ก็จะเหมือนกับชีวิตความรักเนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีความสุขทะเลาะกันบ่อยนะฮะแบบเจ้ากรรมนายเวรกันเลยทีเดียวนะครับท้าเลิกท้าหย่ากันแล้วก็เลิกกันไม่ได้สักทีนึงคนปีฉลูครับก็บอกว่าเป็นคนพูดจาดีมีเหตุผลนะครับเป็นที่เชื่อถือของคนทั่วไปเป็นคนมีจิตใจแน่วแน่มั่นคงซื่อสัตย์รับใช้บริการคนทั่วไปดีมากแล้วก็เป็นคนที่เรียกได้ว่าโอนอ่อนผ่อนตามนะครับไม่ค่อยหัวดื้อเป็นคนฟังเหตุผลของคนทั่วไปแล้วคุณเองเนี่ยนะครับเป็นคนที่เรียกได้ว่าไม่ชอบเรียกได้ว่าข่มคนไม่ชอบอวดตนเป็นคนไม่ชอบความแสดงว่าตัวเองเป็นเจ้าคนนายคนมักจะทำตัวแบบเหมือนกับเขาเรียกว่าเป็นคนมีฐานะหรือว่าเป็นคนที่มีการศึกษาแล้วก็แต่แต่ก็มักจะถ่อมตนนะฮะอยู่ตลอดเลยนะครับแต่คนปีฉลูเนี่ยนะฮะเป็นคนที่อาภัพสักเล็กน้อยคือเป็นคนทำคุณใครไม่ขึ้นนั่นหมายความว่าดีกับใครนั้นก็มักจะเหมือนไฟตกน้ำสภาพทางส่วนตัวนะครับก็บอกว่าคนปีฉลูเนี่ยนะครับชอบใช้ชีวิตหนักไปทางประกอบอาชีพที่ตนถนัดการค้าขายข้าราชการก็ดีทั้งนั้นเลยนะฮะแม้ว่าประกอบธุรกิจติดต่อในหน้านะครับทำอะไรเกี่ยวกับพืชพันธุ์ธัญญาหารก็จะเจริญก้าวหน้ามีลาภผลกำไรดีแล้วก็สิ่งหนึ่งคือต้องบอกว่าคนปีฉลูเนี่ยนะครับเป็นคนที่เรียกว่าโกรธยากแต่ถ้าโกรธเมื่อไหร่เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นเรื่องเลยนะฮะเรียกได้ว่าอย่าให้โกรธถึงที่สุดนะถ้าโกรธที่สุดใครก็ฉุดไม่อยู่เลยนะครับคนปีฉลูเนี่ยนะฮะมักมีตำหนิไม่ว่าจะเป็นปานไฝ ขี้แมงวันอยู่ในที่ลับร่มผ้า คนเกิดปีฉลูธาตุดินเนี่ยนะฮะลักษณะทางสังคมเขาว่าเป็นคนที่อุทิศตนนะฮะให้เป็นประโยชน์ต่อส่วนร่วม งานการกุศลสาธารณประโยชน์รับอาสาไม่เห็นแก่เหน็ดเหนื่อยทำงานไม่สู้จะว่องไวเฉยชาแต่เรียบร้อยนะฮะคนเกิดปีฉลูนี้นะควรหาโอกาสศึกษาแสวงความรู้ให้มากขึ้น จึงจะเด่นในทางสังคมครับ ไรหนุนดวงชะตาของ Kritconfirm นะครับซึ่งต้องบอกว่าภายนอกนั้นจะบรรจุราศีทั้ง สิบสอง ราศีอยู่รอบเลยนะครับและด้านในครับก็จะมีคาถาทั้งหมด สิบเอ็ด บท ซึ่งคาถา สิบเอ็ด บทนี้นะฮะจะมีคาถาหัวใจคาถาเงินล้าน หัวใจธาตุทั้ง สี่ หัวใจพญานาคคาถาเรียกจิตมนุษย์ผู้หญิงเรียกจิตมนุษย์ผู้ชายคาถาสำเร็จดังประสงค์คาถาสนองกลับรวมถึงคาถาต่างๆ รวมทั้งสิ้น สิบเอ็ด บทเป็นกำลังราชาโชคนะครับเพื่อที่จะทำให้ทุกท่านนั้นประสบแต่ความสุขความเจริญ ท่านไหนที่สวมใส่ก็จะมีความเป็นมงคลด้วยนะครับ ราคาวงละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ค่าจัดส่งฟรีทั่วประเทศครับ